สวัสดีครับเด็กๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับคุณครูปลานะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นป .สี่ นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพวกเรานะครับจะไปเรียนเรื่องสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะครับ วัสดุแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะครับ และสมบัติทางกายภาพประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันในคลิปต่อจากนี้ไปนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับ เราจะไปทำการเรียนรู้นะครับในเรื่องแรกสำหรับวันนี้นะครับ เพราะสมบัติทางกายภาพมันมีเยอะมากนะครับ เราต้องเริ่มเรียนจากเรื่องแรกก่อนนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับ เราไปชมคลิปด้านล่างกันเลยครับ ไปได้เลยครับ
ความแข็งของวัสดุ ในคาบเรียนนี้เราจะได้รู้กันแล้วล่ะครับ น้องๆว่าเจมส์ตั้งใจจะนำวัสดุที่ไปค้นเจอในห้องเก็บของมาใช้สร้างอะไรกันแน่ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเราออกเดินทางไปหาเจมส์กันเลยดีกว่าครับ
เอ๊ะทำไมพี่ช่างไม้ยังไม่มาอีกนะ หรือว่าจะหลงทาง คงไม่มั้ง บ้านเราไม่ได้หายากสักหน่อย อ๋อ นั่นใช่พี่ช่างไม้หรือเปล่านะ ทางนี้ครับพี่ สวัสดีครับพี่
เป็นไงบ้างเจมส์รอพี่นานหรือเปล่า
ไม่นานครับ
เออ แล้วที่คุยกันไว้ว่าจะให้พี่ช่วยสร้างบ้านให้เนี่ย มันยังไงกัน เจมส์จะไม่ใช้บ้านต้นไม้แล้วเหรอ
ผมไม่ทิ้งบ้านต้นไม้หรอกครับพี่ เพียงแต่ช่วงเนี้ยน้ำท่วมบ่อย ผมเลยคิดว่าถ้าเรามีบ้านที่ลอยน้ำได้ก็คงดี
บ้านลอยน้ำงั้นเหรอ อืม น่าสนใจ น่าสนใจ
แล้วพี่ช่วยผมสร้างบ้านลอยน้ำได้หรือเปล่าครับ
ได้สิเจมส์ฝีมือระดับพี่สอย่าง <laughs> ฮ่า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 
ชักน่าสนุกขึ้นมาแล้วสิครับน้องๆ สิ่งที่เจมส์คิดจะสร้างคือบ้านลอยน้ำนี่เอง จะสร้างบ้านทั้งหลังคงต้องใช้วัสดุหลายอย่างมาประกอบกันว่าไหมครับ แต่เราจะทราบได้ยังไงว่าควรนำวัสดุชนิดไหนมาใช้ทำอะไร เราไปติดตามหาคำตอบพร้อมๆกันกับการสร้างบ้านลอยน้ำของเจมส์กันดีกว่าครับ
เอาละเรามาเริ่มจากการทำโครงบ้านกันก่อนดีกว่า ไหนดูซิว่าเจมมีวัสดุอะไรให้พี่เลือกใช้ได้บ้าง อืม ใช้ไม้ก็แล้วกัน
ทำไมพี่ถึงเลือกใช้ไม้มาทำโครงบ้านล่ะครับ
เพราะไม้เป็นวัสดุที่มีทั้งความแข็งแล้วก็ความแข็งแรงไงล่ะ
อ้าว ความแข็งเนี่ยไม่เหมือนกับความแข็งแรงหรอกหรือครับ
ไม่เหมือนสิเจมส์แต่มันก็คล้ายกันมากเลยนะ โดยปกติแล้ววัสดุที่มีความแข็งมากก็มักจะมีความแข็งแรงมากตามไปด้วย แต่บางครั้งวัสดุที่มีความแข็งมากก็มีความแข็งแรงน้อยได้เหมือนกัน
เออ ฟังดูงงๆนะครับ
งั้นเดี๋ยวพี่โชว์ตัวอย่างให้ดูเลยก็ได้ เจมีแก้วน้ำใสกับแผ่นพลาสติกมะ
มีครับ
ดีเลย เจมไปหยิบมาให้พี่หน่อยนะ
นี่ครับพี่ ผมเอาแก้วน้ำกับแผ่นพลาสติกมาแล้ว เราจะทดสอบหาความแข็งกับความแข็งแรงได้ยังไงหรอครับ
เริ่มจากการทดสอบความแข็งก่อนก็แล้วกัน พี่จะใช้เหรียญบาทนี่แหละมาทดสอบความแข็งของแก้วกับพลาสติก
เหรียญบาทเนี่ยนะพี่ มันจะทดสอบความแข็งได้ไงล่ะครับ
ฮ่าง่ายมากเลยน้องเอ๋ย ก็ทำแบบนี้ไงล่ะ อ้าว เจมลองดูซิว่าตรงพื้นผิวของแก้วน้ำกับแผ่นพลาสติกมีอะไรแตกต่างกันบ้างไหม
อืม เหมือนบนแผ่นพลาสติกจะมีรอยขูด แต่บนแก้วน้ำไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าแผ่นพลาสติกมีความแข็งน้อยกว่าเหรียญ ดังนั้นเมื่อถูกเหรียญขูดแรงๆที่พื้นผิว แผ่นพลาสติกก็เลยเกิดเป็นรอยขึ้นได้
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าแก้วมีความแข็งมากกว่าเหรียญใช่ไหมครับ เพราะแก้วถูกเหรียญขูดแล้วที่พื้นผิวไม่เป็นรอยอะไรเลย
ถูกต้องเลยเจมส์
จากการทดสอบเมื่อกี้ก็แสดงว่าแก้วมีความแข็งมากกว่าแผ่นพลาสติกใช่ไหมครับ
ใช่แล้วน้อง คราวนี้มาดูเรื่องความแข็งกันบ้าง ระหว่างแก้วกับพลาสติก เจมส์คิดว่าวัสดุชิ้นไหนมีความแข็งมากกว่ากัน
ไม่ทราบสิครับ
งั้นเดี๋ยวพี่จะบอกให้ฟัง แต่ก่อนอื่นเจมส์ต้องตอบคำถามพี่สักหนึ่งข้อก่อนนะ น้องๆลองสังเกตของใช้ที่ทำขึ้นมาสำหรับเด็กเหล่านี้ดูสิครับ ว่าทำมาจากวัสดุชนิดใดและเพราะเหตุใด เอาล่ะ ได้เวลาเฉลยแล้ว เจมส์รู้ไหมว่าพลาสติกมีความแข็งแรงมากกว่าแก้ว สังเกตดูง่ายๆจากพวกของใช้ที่ทำขึ้นมาสำหรับเด็ก เช่น แก้วน้ำหรือถ้วยจานต่างๆ ก็มักจะทำมาจากพลาสติก เพราะว่าพลาสติกเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงตกแล้วไม่แตก แต่ถ้าเป็นแก้วเมื่อตกพื้นอาจจะแตกและก่อให้เกิดอันตรายได้ไงล่ะ โดยสรุปแล้ว ความแข็งแรงนั้นหมายถึงความสามารถในการรับแรงหรือความสามารถที่จะต้านทานแรงที่มากระทำโดยไม่เกิดการแตกหักครับ
คราวนี้เจมส์เข้าใจหรือยังว่าทำไมพี่ถึงบอกว่าวัสดุที่มีความแข็งมากก็มักจะมีความแข็งแรงมากตามไปด้วย แต่บางครั้งวัสดุที่มีความแข็งมากก็มีความแข็งแรงน้อยได้นะ
เข้าใจแล้วครับ วัสดุที่มีความแข็งมากแต่มีความแข็งแรงน้อย ก็อย่างเช่นแก้ว เอ แล้ววัสดุอะไรบ้างเหรอครับ ที่มีทั้งความแข็งแล้วก็ความแข็งแรงมาก
ก็วัสดุที่เป็นโลหะไงล่ะ พี่เห็นได้ทั่วไปก็อย่างเช่น พวกเครื่องครัวทั้งหลายกระทะหม้อมีดนะเจมส์ เจมส์รู้หรือเปล่าว่าความแข็งของวัสดุเนี่ยมีประโยชน์ในด้านใดบ้าง
ไม่ทราบสิครับ
อย่างแรกเลยก็คือ ถ้าเราต้องการให้สิ่งของเครื่องใช้ของเราไม่เกิดรอยขูดขีดได้ง่าย เราก็ต้องเลือกใช้สิ่งของที่ทำจากวัสดุที่มีความแข็ง เช่น โลหะ แก้ว หรือกระเบื้อง ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือความแข็งของเพชร เพราะเพชรเป็นวัสดุที่สามารถนำไปตัดกระจกได้นะ อ้าว มัวแต่คุยกันเพลินเลยนะเนี่ย ไปไป เราเอาไม้ไปทำโครงบ้านกันดีกว่า
ครับ
การสร้างบ้านลอยน้ำของเจมส์คราวนี้คงมีเรื่องสนุกๆให้ติดตามอีกมากมายแน่ๆเลย น้องๆว่าไหมครับ แต่ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะต้องมาช่วยกันสรุปความรู้ในคาบเรียนนี้กันแล้วล่ะครับ วัสดุแต่ละชนิดก็มีสมบัติที่แตกต่างกันไปนะครับน้องๆ ดังนั้นการพิจารณาเลือกใช้วัสดุเพื่อทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ จึงต้องดูความเหมาะสมของลักษณะการนำไปใช้งาน เพื่อให้ได้ประโยชน์คุ้มค่าและใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่าครับ สมบัติอย่างหนึ่งของวัสดุก็คือ ความแข็ง ซึ่งหมายถึง ความต้านทานของวัสดุต่อการเกิดรอยจากการถูกขูดขีด กด ตัด เจาะ หรือเสียดสีที่พื้นผิวของวัสดุครับ สมบัติด้านความแข็งของวัสดุสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้มากมาย เช่น ใช้เพชรมาทำเครื่องตัดกระจกครับ หมดเวลาสำหรับคาบเรียนนี้แล้วล่ะครับน้องๆ พบกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ
จบลงไปแล้วนะครับ เด็กๆกับความแข็งของวัสดุนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เด็กๆต้องแยกให้ออกก่อนนะครับ ว่าความแข็งกับความแข็งแรงนั้นไม่เหมือนกันนะครับ ความแข็งก็คือผิวด้านนอกนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงผิวด้านนอกก็คือสมบัติทางกายภาพก็คือผิวด้านนอกของมันนะครับ ไม่ใช่ความแข็งแรงนะครับ ถ้าความแข็งแรงเราจะไปพิจารณาที่เนื้อสสารด้านในนะครับ อันนั้นจะเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนต่อไปนะครับ วันนี้เราเรียนเรื่องความแข็งนะครับ ความแข็งคืออะไรนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ ความแข็งนะครับ ความแข็งของวัสดุนี่คือ การทนต่อแรงขูดหรือขีดนะครับของวัสวัสดุนั้นๆนะครับ อันไหนที่เอามาขูดแล้วเกิดรอยนะครับ แสดงว่าของที่มาขูดมีความแข็งกว่านะครับ ส่วนอันไหนที่ขูดแล้วไม่เกิดรอยนะครับ เอ้ย ส่วนอันไหนที่ขูดแล้วมันเกิดรอย แสดงว่าอันนั้นอ่ะ มันมีความแข็งน้อยกว่าอันที่เอามาขูดเรานะครับ ความแข็งนะครับ จะอยู่ที่ภายนอกนะครับ แต่ถ้าเรายิ่งขูดเข้าไปมากเท่าไหร่นะครับ ความแข็งมันก็จะยิ่งลดน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่นะครับคุณสมบัติของความแข็งนะครับ เขาก็จะเอามาสามารถเอามาทำสิ่งของได้หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นไม้นะครับ ความแข็งของมันเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะเอามาสร้างบ้านนะครับ อย่างเหล็กนะครับ เราก็เอามาเป็นโครงบ้านก็ได้นะครับ แม้กระทั่งกระจกนะครับ บางคนจะเข้าใจว่าทำไมตกแล้วมันแตกนะครับ คุณครูบอกครับว่าความแข็งนะครับ เราพิจารณาที่ภายนอกไม่ใช่ภายในนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ กระจกก็คือของแข็งชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่หลายคนว่าตกแล้วมันแตกนี่ครูไม่ใช่อ่าตกแล้วมันแตกคุณครูเข้าใจครับ แต่นะครับคุณครูบอกตั้งแต่ต้นแล้วบอกว่าความแข็งคือเราพิจารณาจากด้านนอกก็คือสมบัติทางกายภาพของมันนั่นเองนะครับ เราไม่ได้ไปพิจารณาด้านในนะนะครับ ถ้าพิจารณาด้านในโอเคนะครับ กระจกอาจจะไม่ใช่ของที่แข็งที่สุดก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งพลาสติกขูดกับกระจก อันนี้จะเกิดรอยนะครับ เด็กๆต้องลองทดสอบดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณครูคิดว่า เรื่องความแข็งนะครับ เด็กๆควรจะเด็กๆน่าจะแยกแยะออกแล้วนะครับ ระหว่างความแข็งกับความแข็งแรงนะครับ ความแข็งคือผิวด้านนอก ความแข็งแรงคือเนื้อสสารนะครับ อยู่ด้านในนะครับ เด็กๆน่าจะพอ คร่าวๆนึกออกแล้วแหละนะครับ ว่าความแข็งคืออะไรนะครับ หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบทำแบบฝึกหัดกันนะครับ ว่า ความแข็งนะครับ ที่นักเรียนได้เรียนมาเมื่อกี้นี้นะครับ นักเรียนจะมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในแบบฝึกหัดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูปาขอตัวไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย